สวัสดีครับ วันนี้ช่างหยุดครับ กลับต่างจังหวัด เลยไม่ได้ลงคลิปให้ดูครับ กลับบ้าน มาหาแม่ มาหาพี่ครับ นี่เป็นไงแม่ นี่ รอบๆบ้านก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีแมวด้วยครับ แมวเยอะ
เขาไม่มีอาหาร
นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ บ้านนอกครับ ต่างจังหวัดครับ